สวัสดีมิตรแฟนเพลงทุกทุกท่านอีกครั้งนะครับ มาเจอกันเนาะกับหมอลำพาไปเพลิน channel บอยแอนใจเกินร้อยหลายคนรู้จักแล้วสำหรับ หมอลำ เบอร์ต้นๆเลยบอยกับแอนนะครับ ทุกคนเนี่ยรักใน ความ entertain ของบอยศิริชัย แล้วก็ความน่ารักความ entertain ของแอนอรดีด้วยเช่นกัน แอนอรดีกับบอยศิริชัยเป็นคู่รักที่มีกระแสดีมาตลอด แล้วก็ได้ความนิยมชมชอบกันมาเป็นระยะระยะ ทุกคนชอบในเรื่องของน้ำเสียงของบอยของแอนเรื่องของการ entertain เรื่องของการมี story ที่น่าติดตาม อย่างมีลูกแฝดนะครับเราจะเห็นได้ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปไปตาม story ของเขาทั้งสองคนเนาะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แล้วพวกเราก็จะไปติดตามไปรับชมกับสิ่งที่พวกเขาได้สร้างให้พวกเราได้เห็นกันนะครับสมัยนี้ดาราหมอลำเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับ real story ไลฟ์สไตล์ชีวิตการอัปเดตชีวิตต่างๆให้เราได้ติดตามนะครับ เราก็จะเห็น moment ที่ดีของเขาทั้งสองคนนะ บอยแอนใจเกินร้อยล่าสุดเลยก็ได้เปิดบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่นะครับก็คือสร้างมาด้วยกันนั่นแหละนะเป็นการสร้างมาด้วยกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆเพลงเนี่ยเขาฟินเพราะว่าบอยกับแอนจะปักหลักอยู่ที่นี่นะจะอยู่ตรงนี้เราจะปักหลักด้วยกันตรงนี้ นี่คือบ้านหลังใหม่สุดอลังการนะครับ สู้ชีวิตขยันทำงานหนักมาตลอดเลยจนประสบความสำเร็จสุดปัง วันนี้เนี่ยบอยศิริชัย พร้อมกับไม่ใช่แฟนนะ เรียกคู่ชีวิตได้แล้วนะครับพร้อมกับคู่ชีวิตแอนอรดี บอยแอนหมอลำ เบอร์ต้นๆบอยแอนเนี่ยล่าสุดก็ได้ซื้อบ้านใหม่ นะสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงเรียกว่าสร้างเม็ดเงินนะครับโดยการเอาเงินตรงนี้ไปซื้อบ้านหลังใหม่หลัง โตหรูหราหมาเห่านะสุดยอดมากๆ เพิ่มอีกหลังนะครับ ซื้อบ้านหลังใหม่อีกหลังหนึ่ง ที่จังหวัดขอนแก่น สวยมากๆเลยครับสไตล์โมเดิร์นงดงามหรูเหมือนปราสาทเลยนะคล้ายๆกับบ้านนกพงศกรนะครับ ทั้งคู่โพสต์ท่าเท่ๆถ่ายรูปหน้าบ้านด้วยกันนะครับแสนอบอุ่นใครเห็นใครก็ชอบในสิ่งที่คู่รักสองคนนี้ มี moment หวานๆด้วยการถ่ายรูปเหมือนพรีเวดดิ้งเลยนะถ่ายรูปด้วยกันพร้อมแคปชั่นว่าเราจะปักหลักด้วยกันตรงนี้ครับอ่าเป็น สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกฮิวใจแล้วก็อยากจะ follow บอยศิริชัยกับแอนอรดีไปตลอด เพราะเราเห็นความรักความน่ารัก story ที่ดี การมีผลงานที่ต่อเนื่องนะครับ รวมถึงการใช้ชีวิตที่แสนจะเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงเลยนะ <coughs> ชีวิตของบอยแอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ แต่เขาเนี่ย สู้กัดฟันมุมานะ จนทำให้เขามีวันนี้ เขาสำเร็จได้ด้วยตัวของเขาเอง ด้วยความสามารถของเขาเอง คนเรานะครับ เมื่อมีพรสวรรค์แล้วอยู่ถูกจุดถูกที่ แล้วเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลิ้มลองอะไรใหม่ๆนะครับ การได้ไปลิ้มลองโอกาสของเราก็จะไม่ทำให้เราผิดหวัง เพราะเราได้ใช้ความสามารถของเราให้เกิดประโยชน์อย่าง แอนอรดีและบอยศิริชัยเขาก็มีความสามารถในการร้องเพลงนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็เป็นกำลังใจให้กับ หนุ่มสาวสอง คนนี้ด้วยนะครับ เพราะเขารักกันจริงๆนะเราเป็นแฟนคลับเราก็ cheer up อะเนาะเราอยากเห็น ใน moment ต่างๆนะครับ นอกจากเปิดบ้านหรูๆราคาแพงๆนะครับ เราก็อยากเห็น moment อื่นๆ การเลี้ยงลูก การดูแล up story ต่างๆ การใช้ชีวิต แล้วก็การไปพบปะแฟนเพลง ใครที่ อยากจะไปติดตามบอยศิริชัยกับแอนอรดีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ก็ไปอัปเดตได้ที่เพจ แล้วก็ตามแอดมินที่เขาลงไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่เขาจะไปมอบความสุขให้กับแฟนเพลงนะครับ หรือถ้าใครไม่ทันก็มาดูช่องแอดได้เลยนะ ตามมารับฟังสิ่งที่แอดดิวพูดได้ ก็จะรายงานและอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารบอยศิริชัยและแอนอรดีให้ฟังกันตลอดนะครับ อ่ะต่อกันเลยนะครับ ขณะที่แอนอรดีเนี่ยได้โพสต์ขอบคุณสามี ที่พามาไกลขนาดนี้นะครับ บางวันนอนไปบนที่นอนนุ่มๆ มองดูรอบๆห้องรู้สึกโชคดีมากๆ ที่เรามาไกลขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณสามีที่ทำให้เรานอนหลับกินอยู่สบาย จริงๆอ่ะ การเป็นผัวเมียนะครับ หรือการเป็นคู่ชูชีวิตอ่ะคู่ชีวิตสามีภรรยาที่ดีเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าเป็นการ ช่วยเหลือนะซึ่งกันและกันนะครับ ถึงจะเป็นเงินของสามี ภรรยาก็มีส่วนในการผลักดันให้สามีประสบความสำเร็จ เพราะเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นผัวเมียกันแล้วเนี่ยมันก็ต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของเงินเรื่องของทุกๆอย่างมันก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ไปด้วยกัน แล้วก็แชร์กันนะ แอนเนี่ยก็ได้โพสต์ขอบคุณสามีที่พามาไกลขนาดนี้ บางวันนอนไปบนที่นอนนุ่มๆ มองดูรอบๆห้องรู้สึกโชคดีมากๆ ที่เรามาไกลขนาดนี้ ขอบคุณสามีที่ทำให้เราเนี่ยอยู่สบาย มีที่หลบฝน มีรถให้ได้ไปงานนะครับ มีชีวิตที่ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลยนะ พี่บอยเขาก็แบบประมาณว่าเหนื่อยมากๆ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันมากๆเลยนะ โชคดีที่ได้เจอแบบนี้ แค่นี้มันก็ดีแล้วสำหรับผู้หญิงอย่างฉันนะครับ โอ้โห หลายคนก็อิจฉาเนาะทำไม แอนอรดีได้สามีดีจัง ก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าจริงๆทางบอยศิริชัยเนี่ยนะครับเขาก็โชคดีมากๆที่ได้แอนอรดีเป็นภรรยา เพราะว่าภรรยาที่ดีจะชื่นชมสามีนะครับ จะให้เกียรติสามี ซึ่งนี่คือตัวอย่างของการให้เกียรติแอนอรดีกำลังให้เกียรติบอยศิริชัยนะครับว่าสิ่งที่คุณสร้างฉันได้จากสิ่งที่คุณให้ฉันมีความสุขมากๆฉันอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ตื่นขึ้นมาเจอคุณได้ตื่นขึ้นมาเจอบอยศิริชัยได้ตื่นขึ้นมาเจอแฟนคลับที่ดีได้ตื่นขึ้นมาเจอแวดล้อมที่ดีสิ่งที่คุณสร้างให้ฉันฉันมีความสุขมากๆกับการอยู่กับคุณนี่คือตัวอย่างของภรรยาที่ดีที่ให้เกียรติสามีชื่นชมสามีนะครับส่วนสามีที่ดีก็ทำเพื่อภรรยา ไม่ให้ขาดนะครับไม่ให้เกินทำต่อเนื่องทำให้ภรรยามีความสุขเท่าที่จะทำได้ทั้งสองคนเกื้อหนุนกันครับเป็นคู่รักที่ช่วยเหลือกันจนประสบความสำเร็จนะครับแฟนคลับรู้แฟนคลับเห็นกับสิ่งที่ทั้งคู่ทำนะ สุดยอดมากๆนะครับก็ต่อกันเลยนะแอนอรดีก็บอกว่ามีที่หลบฝนมีรถให้ได้ไปงานมีชีวิตที่ไม่ขาดเหลืออะไร พี่บอยเหนื่อยมากเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยันมากๆโชคดีที่ได้เจอแค่นี้มันก็ดีแล้วสำหรับผู้หญิงอย่างฉัน นะเป็นการ โพสต์ที่เด็ดขาดมากๆแล้วก็ตรงจริงๆแล้วก็ออกมาจากใจนะครับเป็นการชื่นชมเป็นการ ยินดีกับสามีตัวเองที่เก่งและขยันแบบนี้นะครับ แววว่าบ้านหรูหลังนี้ราคาสามสิบล้านหากรวมตกแต่งน่าจะโอ้สี่สิบล้านเลยนะล่าสุดตอนนี้บอยศิริชัยเนี่ยมีบ้านทั้งหมดห้าหลัง บางคนที่เพิ่งจะมาติดตามหมอลำใจเกินร้อยนะครับยังไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมบอยศิริชัยกับแอนอรดีคบกันทำไมยังไม่มีบ้านบางคนยังไม่รู้ใช่ไหมฮะจริงๆเขามีบ้านมากกว่านี้นะครับเขามีห้าหลังแล้วตอนนี้ล่าสุดปาไปห้าหลังแล้วนะครับบางคนยังไม่รู้รู้แค่ว่ามีหลังนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะบางคนก็รู้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นแฟนคลับคนที่เป็นแฟนคลับเขาจะรู้ดีเพราะว่าเขาติดตามสตอรี่มาตลอดเขาจะรู้ว่าบอยมีบ้านทั้งหมดห้าหลังแล้วรวมหลังนี้ ก็เป็นห้าหลัง ที่ขอนแก่นสามหลังมหาสารคามหนึ่งหลังก็เป็นสี่หลังละกรุงเทพอีกหลังหนึ่งเท่าไหร่ครับห้าหลัง ครบห้าหลังพอดีโครงการข้างหน้าอาจจะมีต่อ <laughs> ก็ต้องรอลูกโตหรือเปล่านะครับรอลูกโตนะเพราะว่าคนเรามันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆพวกเราเนี่ยคนติดตามเนี่ยคนที่รับชมศิลปินที่เรารักก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปและตัวเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเราเองด้วยนะเราไป ดูหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยเราเห็นการพัฒนาการของเขาเห็นการที่เขาเนี่ยเคลื่อนไหว มีแต่พลังบวกให้กับพวกเราเรารับสารพลังบวกมาเพื่อจะมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเราเห็น inspiration เห็นแรงบันดาลใจจากศิลปินที่เก่งขนาดนี้เราก็ต้องเอามาปรับใช้ให้กับตัวเรานะครับนี่คือสิ่งที่ดีนะต้องพัฒนาไปด้วยกันเขาบอกว่าจงพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปพร้อมกับศิลปินด้วย นะครับมันคือพลังบวกที่ดีนะเราเห็นเขาประสบความสำเร็จเราก็ต้อง ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จตามนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่กับคนประสบความสำเร็จ หรือเห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ เห็นเพชรเห็นพลอย เห็นทองเห็นเงินนะครับ เราเองก็จะมีความมุมานะที่ อยากจะ ไปตรงนั้นให้ได้ อยากจะมีตรงนั้นให้ได้ นั่นก็คือแรงบันดาลใจนั่นคือ inspiration ครับผม มันคือ inspiration ที่ดีมากๆแฟนๆเนี่ย แฟนคลับนะครับ ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ ยินดี congratulation ชื่นชม รัวๆเลยสำหรับบอสบอยกับบอสแอนอรดีนะ ชีวิตสำเร็จทุกเรื่องสุดยอดไปเลยจ้า ชีวิตดีขนาดนี้นะครับ ไม่ชื่นชมได้อย่างไรนะเขาสมควรได้เพราะเขาเก่งขยันทั้งสองคน อ่ะมาฟังแฟนคลับกันบ้าง แฟนคลับก็ชมกันนะครับว่าเป็นสิ่งที่เขาควรสมควรมี เพราะความขยันอดทนสู้งานมาขนาดนี้ ยินดีกับความสำเร็จนะครับ ยินดีกับทุกความสำเร็จนะคะ ยินดีด้วยพี่บอยพี่แอน เราจะติดตามคนดีๆ แบบนี้ตลอดไป แล้วก็คนดีๆน่าชื่นชมแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับการที่ แอนอรดีได้ออกมาชื่นชมสามีนะครับ เราเห็นการกระทำจากบอยศิริชัยที่ทำให้กับแอนอรดี สาวๆหลายคนอิจฉาตาร้อนจะเป็นแถวนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่ เขาทั้งสองคนจะได้สิ่งดีๆ เพราะเขาคือคนดีที่มาเกื้อหนุนกัน และนี่คือสิ่งที่แอดดิวอยากจะบอกให้กับพี่น้องแฟนเพลงได้เห็นถึง ความดีของเขาทั้งสองคน ความรักของเขาทั้งสองคน การให้เกียรติคือสิ่งที่ดีมากๆ และการสร้าง inspiration ให้กับแฟนคลับนะครับ ได้เห็นว่านี่คือตัวอย่างของหมอลำที่ประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือหมอลำหัวใจเกินร้อยครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ